ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ใช้ตัว YubiKey นะครับ เข้าไปล็อก Account ในตัว Facebook ของเรานะครับ เพิ่มระดับการป้องกันนะครับ 2 ชั้นนะครับ โดยใช้ตัว YubiKey นะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะเพิ่งซื้อหาตัว YubiKey มาใช้ใหม่ ๆ นะครับ และก็อยากจะเข้าไปเพิ่มระดับการป้องกันนะครับ ในตัว Facebook ของเรานะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ แล้วก็ต้องขอเกริ่นสักนิดนะครับ YubiKey สำหรับท่านที่อาจจะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนะครับ อาจจะยังไม่ได้ซื้อหามาใช้นะครับ คุณลอง search ใน Google ดู YubiKey จะลักษณะคล้ายๆตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ เล็กๆนะครับ มีหลายราคานะครับ มีหลายรุ่นหลายราคา แล้วก็หลายพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะมีทั้งหัว Type C Type A Lightning นะครับ หรือว่าบางอันจะเป็นทั้ง Lightning ทั้ง Type C Type A อะไรในตัวนะครับ ไปจนถึงรุ่นที่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ มีราคาเริ่มต้นนะครับ จากที่ผมเห็นใน Shopee Lazada นะครับ ประมาณสัก1,000กว่าบาทขึ้นไปจนถึง 5,000 กว่านะครับ แต่ตัวของผมนี่จะเป็นรุ่น 54 NFC นะครับ จะเป็นหัว Type C นะครับ ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ราคาที่ถูกและแพงนะครับ จะแตกต่างกันที่ระดับเท่าที่ผมไปดูใน support เขานะครับจะแตกต่างกันที่ระดับมาตรฐานการป้องกันนะครับ คือตัวที่แพงเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรมาตรฐานการป้องกันนะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวถูกก็อาจจะตัดบางอย่างลงไปนะครับ แต่บอกไว้เลยนะครับ จะถูกหรือแพงนะครับ ก็ผมว่ามั่นใจดีกว่าไอ้พวก2FA ที่เรารับทางมือถือนะ เพราะว่าอันนั้นยังเห็นข่าวนะขนาดป้องกัน2ชั้นแล้วนะครับ รับ 2FA ทางแอปในมือถือนะ ก็ยังโดนแฮ็กได้นะครับ แต่ถ้า YubiKey นี่มันเป็นการป้องกันระดับใช้ฮาร์ดแวร์นะครับ คือไอ้ตัวนี้มันอยู่กับเรานะครับ ถ้าคนไม่มีตัวนี้เขาจะเข้ายากมากเลยนะครับ คือก็ยังนึกภาพไม่ออกนะว่าเขาจะเข้ายังไงเพราะไอ้ตัวที่ว่าเหมือนกับไอ้ตัว YubiKey มันต้องผ่านการสัมผัสนะครับ หรือว่ามันจะมี PIN นะครับอะไรในตัวมันนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันอยู่กับเรานะครับ เสร็จคราวนี้วิธีการนะครับ วิธีการเข้าไปล็อก Account ในตัว Facebook นะครับ วิธีการนะครับก่อนอื่นเลยให้คุณเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ ตัว YubiKey Manager นะครับ ตัว YubiKey Manager บางท่านอาจจะเพิ่งซื้อหามาใช้เอาทำไมไม่มีโปรแกรมนี้ เดี๋ยวผมมีคลิปอยู่นะครับทำก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ วิธีการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ของตัว YubiKey นะครับ คือคุณต้องไปโหลดตัว YubiKey Manager ก่อนนะครับ ในตัวนี้เขาจะบอกจนถึงไอ้ serial number นะครับ ของตัว YubiKey เรา แล้วก็ตัวรุ่นอะไรของเรานะบอกหมดเลย ในที่นี้นะครับ ให้คุณมาที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับ แล้วคุณก็มาที่ Fido 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Change Pin นะครับ ในที่นี้ผมตั้ง PIN ไว้แล้วนะครับ ทั่วๆไปอ่ะผมดูใน support ของตัว YubiKey นะครับ ตัว Fido 2 เนี่ย ไม่รู้เขาเรียก Fido 2 หรือ FIDO 2 นะ ถ้าผมเรียกผิดยังไงก็ขออภัย ผมขอเรียกว่า Fido 2 กันนะ ทั่วๆไปอ่ะ ที่ผมไปอ่านในตัวเว็บไซต์ของ YubiKey เขาเลยนะครับ ตัว Fido 2 เขาจะไม่ได้ตั้งค่ามานะครับ เขาจะไม่ได้ตั้งค่าตัวเลขมานะครับ คุณต้องมาตั้งเอง แต่ในที่นี้ผมตั้งแล้วมันก็เลยจะมี current pin นะครับ new pin confirm pin กรณีนะครับ คุณเพิ่งจะตั้งค่าใหม่ๆนะครับ ให้คุณมาตั้งค่าตัวนี้ก่อนนะครับ ตั้งค่าตัวนี้ก่อนนะครับ ขั้นต่ำ4ตัวขึ้นไปนะครับ ใช้ตัวเลขและอักขระ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าคุณตั้งค่า คุณตั้งเสร็จ คุณห้ามลืมนะครับ ห้ามลืมนะครับ ถ้าลืมนี่ บันเทิงนะครับ งานเข้าทันทีคุณอาจจะต้อง reset นะครับ และถ้าคุณต้อง reset reset ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าคุณ reset คุณต้องไปยกเลิกกรณีคุณอาจจะ ใช้ yubikey ล็อก Account อะไรไว้ก็แล้วแต่นะครับ ด้วยตัว PIN นะครับ Fido 2 นี่คุณต้องไปยกเลิกนะครับ การ ใช้ตัว yubikey เนี่ยล็อกก่อนนะครับ ยกเลิกเสร็จแล้วคุณค่อยมา reset นะครับ ไม่ใช่คุณ reset เลยนะครับ reset เลยนะ เดี๋ยวอาจจะเข้าบัญชีไม่ได้นะ อาจจะ ยุ่งเลยนะครับ คุณต้องไปยกเลิกก่อน สมมุติ คุณเคยล็อก Account ตัว Facebook ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ด้วย yubikey นะครับ คุณต้องมายกเลิกก่อนนะครับ ยกเลิกก่อนเสร็จคุณค่อยมา reset นะครับ reset คราวนี้ มันจะมีแค่ประมาณ 2 บรรทัดนะครับ คือให้เราตั้งตัว Fido 2 นะครับ คุณก็ตั้ง นะครับ แต่ของผมนี่ current pin ก็คือผมตั้งไว้แล้วนะครับ พอตั้งเสร็จเรียบร้อยคุณก็มา change pin ถ้าโอเคแล้วเขาก็จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้ นะครับ พอคุณตั้ง PIN เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณ เปิดตัว Facebook ขึ้นมานะครับ <coughs> เปิด Facebook ขึ้นมา พอคุณเปิด Facebook ขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้นะครับ มาที่ตัวนี้ที่รูปโปรไฟล์ของคุณ มุมบนขวาสุดนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาคลิกที่การตั้งค่าอีกครั้ง ในที่นี้ของผมใช้ตัว Windows 10 นะครับ แล้วก็มาที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ คลิกเลยนะครับ กรณีคุณเคยเปิดการยืนยันแบบ 2 ชั้นไว้ที่รับไอ้พวก 2FA ในแอป Authent อะไรในตัวมือถือนะครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ยว่าเปิดไว้นะครับ ให้คุณมาคลิกที่คำว่าแก้ไข แก้ไขเสร็จนะครับ คราวนี้มันจะมีคำว่าเพิ่มวิธีการสำรองนะครับ มันจะมีคำว่าคีย์รักษาความปลอดภัยนะครับ ให้คุณมาคลิกที่คำว่าจัดการนะครับ หรือมันจะขึ้นคำว่าตั้งค่าอันนี้ผมมาเซตไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็คุณก็เขาจะถามหาคีย์เขาจะถามหาคีย์ เดี๋ยวในที่นี้เอาเดี๋ยวผมจะลบก่อน จะลบก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะลบให้คุณดูครับผมทำไปแล้วนะครับ นี่ก้อนนี้นะครับ คราวนี้ให้คุณมา คราวนี้นะครับ ให้คุณมาที่ตัวเพิ่มวิธีการสำรองนะครับ เพิ่มวิธีการสำรองให้คุณมาดูที่คีย์รักษาความปลอดภัย คุณมาคลิกที่คำว่าการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จ ในที่นี้นะครับ เขาจะบอกการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะครับ เสียบคีย์รักษาความปลอดภัยของคุณนะครับ หากคุณมีคีย์การรักษาความปลอดภัยแบบ USB นะครับ คุณสามารถใช้เพื่อปกป้องบัญชีผู้ใช้ Facebook ของคุณได้ ให้คุณมาคลิกที่คำว่าลงทะเบียน ตัว Windows จะถามโอเคไหม คุณโอเค เขาจะถามอีกครั้งนะครับว่า continue setup โอเค ในที่นี้ please enter your security key pin นะครับ security key pin คุณก็คือเอา pin ตัว FIDO 2 นะครับ มากรอกลงในช่องนี้ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โอเค คราวนี้นะครับเขาจะบอกว่า touch your security key คุณต้องไปแตะที่ตัว YubiKey เนี่ย ผมถึงบอกว่ามันปลอดภัย ปลอดภัยเพราะอะไร มันต้องผ่านการสัมผัสนะครับ ผ่านการสัมผัสการแตะของเรานะครับ คุณก็ไปแตะที่ตัว YubiKey คราวนี้นะครับ พอเราแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเขาจะให้ตั้งชื่อคีย์นะครับ คุณก็ตั้งชื่อเลยนะครับ คุณจะเอา คีย์ที่เขาชื่อคีย์ที่เขา ตั้งมาให้ก็ได้นะครับ หรือคุณจะเปลี่ยนแปลงเองตาม ความเข้าใจคุณก็ได้นะครับ ในที่นี้จะเป็นชื่อผมแล้วก็ security key นะครับ ก็นี่นะครับ คุณอาจจะเพิ่มตัว yubikey เข้าไปนะครับ วันอนาคตคุณอาจจะซื้อมาอีกอัน 2 อันนะครับ คุณก็อาจจะตั้งเป็น1นะได้จำง่ายๆนะ แล้วก็บันทึก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้คุณซื้อ yubikey มาอีกอัน คุณอยากจะเพิ่มคุณก็มาที่ตัวนี้ นะครับ มาโอเคเสร็จ แล้วคุณก็สามารถมาเพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้การจัดการคีย์ของฉัน เพิ่มคีย์ความรักษาความปลอดภัยใหม่ คุณก็มาคลิกตรงนี้ แล้วก็มาลงทะเบียนคีย์รักษาความปลอดภัยได้อีกนะครับ คือ1 Account ไม่จำกัดนะว่าคุณจะใช้ yubikey กี่ตัวนะครับ ถ้าคุณมีสำรองนะ2ตัว3ตัวขึ้นไปนะครับ คุณก็ค่อยตัด วิธีการ เข้า อาจจะตัด 2FA แบบที่รับทางมือถือออกนะครับ เหลือไว้แต่ yubikey นะครับ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีของคุณนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการใช้ตัว yubikey นะครับ เข้าไปล็อก Account ในตัว Facebook นะครับ เข้าไปเพิ่มความปลอดภัยในตัว บัญชี Facebook ของเรานะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ